อปนอัตภาพเป็นมนุษย์เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วพึงทำกิจในทางพุทธศาสนาดนการทำความดีมันให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาและเราไม่อาจรู้ได้ว่าจะละจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่สังขารร่างกายของเราูกไฟคือความแก่ ความเจ็บและความตายเผาผลาญอยู่ทุกอนุวินาทีไม่มีใครที่จะหลีกหนีกฎของตรายลักษ์ได้ทกชีวิตล้วนบายหน้าไปสู่ความเสื่อมสลายดังนั้นจะไม่ควรประมาทในชีวิตแร่งสังสมบุบรณ์บารมีและฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งเพื่อเข้าถึงพธรรมกายอันเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงที่จะทำให้ชีวิตของเราปลอดภัย แม้เวลาจะละจากโลกนี้ไปก็จะไปยังผู้มีชัยชนะสมกับเป็นผู้มีธรรมะเป็นอาภรณ์กันนะจ๊ะมีธรรมภาสิทธิพระเตมีญโพธิสัตว์ที่กล่าวเอาไว้ว่าเยววาเจรพรหมจริยังพรหมจารียวาสิยาทหรัสะหิปปัชชาเอตังอิสีพิวนนิตัง คนหนุ่มควรประพฤติพรหมจรรย์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ควรจะเป็นคนหนุ่มเพราะการบวชของคนหนุ่มท่านบญแสวงหาคุณธรรมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นทรงสัรเสริญผู้ประพฤติพรหมจรรย์ควรจะเป็นคนที่อยู่ในวัยแข็งแรงนีคทัธรน,นะหรือแนวทางในการประพฤติธปฏิบัติของบัณฑิตที่สืบต่อกันมายาวนานทุกยุคทุกสมัย หรือแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะยังไม่ทรงอบัตตขึ้นในโลกพระบริษ,ษัททั้งหลายท่านก็นจะออกบวชตั้งแต่เม่อยังเป็นหนุ่มทั้งนั้นน้อยครั้งที่บวชตอนแก่ทอศทีหลวงพ่อได้ศึกษาประวัติการสร้างบารมีของท่านมักพบ,บว่าบางครั้งที่เป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่นั้นเมื่อเล่าเรียนศิลปะวิทยาจบแล้ว แทนที่จะคลองเรือนท่านก็นตัดสินใจสละเพศฆราวาดออกบวชเป็นฤาษีบ้างเป็นดาบทบ้างสมบัติมีเท่าไหร่ก็นำออกบริจาคทานจนหมดไม่มีความตาระณี่หลงเหลืออยู่ในใจเลยแล้วก็มุ่งสแสวงหาโมกะธรรมอย่างเดียวมีหลายชาติที่สรงสละราชบัลลังออกพนวษเพราะท่านถือว่า วัยหนุ่มนี้แหละเป็นวัยที่เหมาะสมที่สุดที่จะประพฤติรพรหมจรรย์พร้อมจะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเช่นปัญหาสภาพแวดล้อมที่ร้อนเกินไปหรือหนาวเกินไปปัญหาเรื่องอาหารการขบฉันเช่นเมือ่อยากได้ร้อนก็ได้เย็นอยากได้เย็นก็ได้ร้อน จะหาอาหารที่ถูกใจถูกปากหรือเพื่อรักษาสุขภาพทุกครั้งไปก็ไม่ได้เพราะชีวิตขึ้นอยู่กับคนอื่นและแต่เขาจะเอาอะไรมาถวายมีอย่างไรกับฉันอย่างนั้นฉันมายาตภาพให้เป็นไปได้เท่านั้นจะได้มีเลี้ยวแรงมาประพฤติปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขงึ้นไปแต่หากบวชในยามชารา ต้องเป็นปัญหาเรื่องการดูแลสุขภาพการเดินเหินที่ไม่คล่องแคล่วแม้กระทั่งความคิดอ่านก็เริ่มเชืยชาลงจะจดจำธรรมะหรือล่ำเรียนเขียนอ่านสถิติปัญญาที่จะมาทรงจำก็ไม่เอื่ออำนวยเสร็จแล้วและปัญหาอย่างอื่นอีกสารพัดดังนั้นการประพฤติพรหมจรรย์จึงยากที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้เพราะฉะนั้น ในทางพุทธศาสนาจึงนิยมให้คลบุตรออกบวชหรือประพฤติพรหมจรรย์ตนนั้งแต่ยังหนุ่มนี่แหละบวชตั้งแต่เป็นเนนยิ่งดีถือว่ามาทางลัดการบำเพ็ญเนกขมร,รมบารมีจะได้เข้มข้นขึ้นไปอีกนี่แหละคือทัศนะในทางพุทธศาสนาเหมือนดังเรื่องของพระเตมิยะราชกุมารที่ตัดสินใจเอาพนวดเปรฤษีเมื่อพระจอมยุได้ 16, สิบหกพรรษา ไม่มีความเยื่อใย,ยต่อราชสมบัติเลยเรามาติดตามรับฟังแนวความคิดเรื่องการออกบวชตั้งแต่ยังหนุ่มของท่านต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วกันเลยนะจ๊ะพระราชาได้ทรงสดับธรรมภาสิทธ์เกี่ยวกับผลดีของการออกบวชแล้วก็ทรงเบื่อน่ายในคารวาสวิสัยและทรงมีพระทัยน้อมใ,ในการบรรพชาดำริว่า สมควรที่เราภูเขาถึงความชราจากบัวเสียในที่นี้เราจะไม่ขอกลับพระนครอีกแต่สำหรับพระอรสนั้นยังหนุ่มนักถึงอย่างไรก็ควรที่จะกลับไปครองราชสมบัติแทนเราเสียก่อนต่อเมื่อเจริญ้วยพระอรสและพระธิดาแล้วจึงค่อยบรรพชาในภายหลังครั้นทรงดำริเช่นนี้แล้วจึงตรัสเชื้อเชิญ พระเตมียดฤษีว่าลูกเตมียะ่อขอมอบราชสมบัติของตระกูลพร้อมกับสนมนารีตลอดถึงราชนิเวศแก่เจ้าขอเจ้าจงกลับไปสืบอราชสมบัติมีพระชาย,ยาเจริญในพระอรสและปฏิดาเสียก่อนส่วนพ่อผู้เริ่มชาราแล้วควรจะบวชเสียเองลูกจงนุมอยู่ จะรีบบวชไปทำไมพระเตมียาฤีจิงตรัสอธิบายเพิ่มเติมอีกว่ามหาบาพิษลงจะส่งเชื้อเชิญธรรมภาพด้วยร้องห่วงราชจะทรัพย์อยู่ทำไมพระบางคราวทรัพย์สมบัติกระพัดพระราชเราไปก่อนก็มีบางทีเรากระพัดพระราชทรัพย์นั้นไปก่อนทั้ประสาทราชมนเทียน ช้างม้าโคกระบือเรือสวนไล่นาบางคราวสิ่งเหล่านี้ก็จากเราไปก่อนบางทีเราก็จากสมบัติเหล่านั้นไปก่อนมหาบาพิตจะเชื้อเชิญอตาตมาภาพเพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัติเหล่านี้ทําไมอาตมาภาพจะกลับไปคลองราชสมบัติมีพระชาย,ยาตามราชประเพณีอาตามาภาพจะมีชีวิตอยู่ พระชายาอาจจะสิ้นมรชนไปเสีก่อนก็ได้หรือเมื่อพระชายายังมีชีวิตอยู่ธรรมาภาพอาจจะสิ้นชีวิตไปเสียก่อนก็เป็นได้มหาพิจะทําให้ธรรมาภาพต่งเสื่อมจากประโยชน์เพราะประสงค์จะให้มีพระยาไปทําไมจะมีประโยชน์อะไรกับความเป็นหนุ่มเป็นสาวที่จะต้องแก่ชะา,าไปทุกคืนทุกวันบุคคลจะมวัวหลงเพลิดเพลิน พระเลิงยินดีกับโลกิจวิสัยจะมีประโยชน์อะไรกับการมีบุตรและธิดาซึ่งวันหนึ่งก็ต้องพัดพรากจากกันตมรมภาพพ้นแลจากพันธะซึ่งเป็นภาระผูกพันย่อมทราบดีว่าเรามีความแก่ชราเป็นธรรมดาและมีความตายรอคอยอยู่เบื้องหน้าในขณะเที่พญยายมัจุราช จ้องจะทำลายเราอยู่เป็นนิดความเลิอดเพลพในทางโลก,กีจะมีประโยชน์อะไรธรรมดาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ล้วนแต่จะตั้งตายเปรียบเสมือนผลไม้มที่แก่แล้วก็จะต้องลนจากต้นคนในมากเห็นกันในเวลาเช้าจะพอถึงเวลาเยน็นตายจากกันก็มีบางทีเห็นกันในเวลาเยน็น ต่ถึงเวลาเช้าต้องมาตายจากกันก็มีสำหรับอาตมาภาพพะพ้นจากเครื่องผูกคือทรัพย์สมบัติแล้วย่อมไม่ปรารถนาจะกลับไปสู่เครื่องผูกนั่นอีกขอพระองคง์ทรงออกพนวดและประพฤติพรหมจรรย์สแสวงหาโมกะธรรมเถิดและขอพระองค์อย่าทรงดำริอาตมาภาพไปเสวยราชสมบัติอีกเลย พระเจ้ากาสิกราทรงทราบว่าพระราชโอรสไม่มีเยื่อใจในราชสมบัติเลยแม้แต่น้อยจึงทรงตัดอาลัยในราชบรังอีพระประสงค์จะทรงออกผนวดอย่างแน่วแน่จึงมีรับสั่งให้ตีค้องปาประกาศไปให้ทั่วพระนครว่าบดได้มีความศรัทธาเลื่อมใสข้ารจะบวชตามพระเตมียราชกุมาร ก็ขอจงบวชเถิดจากนั้นก็ทรงมีพระราชดำรัสสั่งให้เปิดท้อมพระครังทั้งหมดไะะด้จารึกแผ่นทองคำติดไว้ณนเะสาท้องพระโรงว่าพระได้ต้องการทรัพย์สมบัติเงินทองของมีค่าก็าจงมาขนไปจากท้อมพระคลังหลวงนั้นเถิดแต่ก็ปรากฏว่าไม่ได้มีใครต้องการพระราชทรัพย์นั้นเลยในทางตรงกันข้ามชาวเมืองกับพลากันละทิ้งบ้านเรือน ประชนกันไปหาพระเตมียราชกุมมารเป็นจำนวนมากมหานครี่คลาขล้ามไปด้วยผู้คนแทบจะกลายเป็นเมืองร้างพระเจ้ากาสิกราชและพระอัครมหเหีจะนำเหล่าเสนามหาหมัดข้าราชบริพารและมหาชนชาวเมืองพาราณสีที่ติดตามมาพากันออกบววเปลนฤาษีและฤสษีนีกันทั้งหมดสถานที่ ซึ่งท่านเท้า,ทาสักกะเทวราชทรงประทานให้ทั้งหมดมีพื้นที่ประมาณหนึ่งโยชน์เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มีผลไม้ออกดอกออกผลไม่จำกัดฤด,ดูกาลฝ่ายพระบริษัทได้จัดให้เราพริสินีที่เป็นนักบวชหญิงได้สร้างอาสมอาศัยอยูตอนกลางของแปลงนั้นให้เราฤาษีนักบวชชาย สร้างอาสมอยรอบนอกเมื่อคราวที่ฤาษีหรือฤาษีเหล่าใดเกิดนึกถึงในเรื่องการหรือเรื่องพยาบาทพระเตมียฤาษีก็จะประทับนั่งบนอากาศประธานวาทแก่ฤาษีและฤิษีเหล่านั้นไว้ทุกคนกระทำตามพระอาวาทของพระโพธิสัตว์ตามกงาเดสำเร็จจะพิญญาหและสมาบัตแปดตามกำลังแห่งความเพียรของตน เราจะเห็นได้ว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหม,มจันย์เพราะสายพระโพธิสัตว์เป็นยอดกัลยาณมิตรพระราชบิดาพระราชมารดาตลอดจนไร้ฟ้าอาณาประชาราชจึงพบกับแสงสว่างในชีวิตได้ร,รับรถแห่งธรรมส่วนว่า,าการตัดสินพระทยออกผนวดของพระเตมียราชุกมารจะส่งผลต่อแว่นแควนอื่น และส่งผลต่อโลกอย่างไรบ้างนั้นตรงนี้ไอล้ลูกๆทุกคนมารับฟังตอนจบกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออนวยรรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา,นาให้มีมหาสมบัติจกักรพรรดิ จากไม่พร่องมันเกิดขึ้นเอาไว้ใจสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่าน ธรรมกายเจดีมณีอนันจักรวานอำนวนยุขทุกสถานราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม